โด่งดังมากๆในปีสองปีนี้นั่นก็คือคุณชายหมูกรอบ
ใช่ฮะอันนี้ครับคุณชายหมูกรอบแบบนี้
นี่คือที่มามันเป็นยังไงพี่ทำไมถึงเป็นคุณชายหมูกรอบพี่อาร์ต
ที่มาเลยคือซนนะฮะอยู่ว่างไม่ได้ตอนนั้นละครปิดกล้องประมาณสองเดือนแล้วเราว่างสองเดือนก็เลยมาทำเล่นปรากฏมาทำเล่นมัน
อ๋อ ครับ
success มากก็เลยก็เลยก็เลยมาเป็นที่มาของคุณชายหมูกรอบแค่นั้นเอง
อืม อ๋อเริ่มต้นจากทำกินเองก่อนนะพี่
ทำกินเองก่อนเราชอบกินหมูกรอบมากพี่ชอบกินหมูกรอบมากนี่มาคุณชายหมูกรอบฮะใครซื้อกลับบ้านนะครับมันจะมีวิธีอุ่นสองวิธีมันจะ
คนอวยด้วยอ่ะ อ่า ครับ
อันนี้คือเราทอดสองรอบมาให้แล้ว
ครับพี่
เป็นวิธีอุ่นวิธีอุ่นคือหม้อลมร้อนแบบนี้
ครับ
ด้วยความร้อนสองร้อยนะครับประมาณ
อืม
ห้าถึงเจ็ด นาที
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราทำแบบนี้
อ่าดูที่อ้าว
เอานี้แล้วกัน
นี่หมูกรอบชิ้นละครึ่งกิโล
ครึ่งโลแบบนี้สี่ร้อยห้าสิบเดี๋ยวไปดู
แต่ถ้าโลหนึ่งแปดร้อยห้าสิบ
ใช่โลนึง
ครึ่งโลสี่ร้อยห้าสิบ
อ่ะนี่
แต่อร่อยผมชิมแล้ว
ไปครับเดี๋ยวไปดูวิธีที่สองกัน
ผมอยากรู้ว่าทำไมพี่ถึงแบบขายดีจังอะพี่อาร์ตเคยขายเยอะสุดวันกี่กิโลพี่อาร์ต
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยโล
ใช่
โลละเก้าร้อยบาทแป๊บนึงคูณก่อนเจ็ดร้อยคูณเก้าร้อยหกแสนสามหกแสนสาม
ไม่แต่หกแสนสามมันจะลืมทุนนะอ่าอย่าลืมทุนนะอย่าลืมทุนแล้ว
มีทุนด้วยมีทีมงานด้วย อ่าพี่ขายมากี่ปีเนี่ยปีนึง
อ่ะ สองปี
โอ้ยพี่อาร์ตรวยนั่นว่ะ
อ่ะ เนี่ยประมาณนี้เราก็เปิดน้ำมันให้ร้อนๆโอเค
อ่าดูนะครับ
อันนี้ประมาณนี้
อ่าลงนี้เลยอ๋อโอเคอือหือ อือดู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  เอาแสดงว่าเวลาเราอุ่นเราอุ่นแค่หนังอะพี่
ให้แค่หนังก็พอ
แค่หนังมันกรอบใช่ป่ะ
ใช่แค่นั้นเอง
แล้วพวกสูตรหมูกรอบคิดคิดเองเลยพี่
คิดเองก็ adapt เราเรานิกกี้สังเกตไหมหมูกรอบส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีรสชาติ
ครับ
แต่เดี๋ยวดูหมูกรอบพี่จะมีรสชาติ
เดี๋ยวชิม
เคล็ดลับหมูกรอบนะครับใครไปทำหมูกรอบขายเคล็ดลับหมูกรอบมันมีอย่างหนึ่งคือพอมันสะเด็ดน้ำมันใช่ไหม
อืม
ให้เอามาวางพักไว้แป๊บหนึ่งให้มันมีอากาศเข้าไปโดนมันต้องพักมันประมาณสามนาทีถึงห้านาทีมันถึงจะกรอบแป๊บหนึ่ง
พี่อาร์ตแล้วถ้าเกิดพี่สมมติพี่ขายหมูกรอบพี่ขายดีเงี้ย
อ่ะ
ผมแบบมาทำแบบนายน้อยหมูกรอบเงี้ยพี่งอนไหม
ได้เลยยินดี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 ไม่งอนเลยแต่ว่าไม่ใช่สูตรเรานะคือไปหาสูตรเอาเองคือเราจะดีมาบอกว่าขอสูตรพี่อาร์ตไปทำหน่อยอย่างเงี้ยไม่ไม่ให้ไม่ให้แต่ถ้าเกิดคุณจะทำหมูกรอบขายแบบคุณหญิงหมูกรอบ
งอนไหมไม่งอน น่ารักนะ ไม่งอนเลยเหรอ อ่า อ่า อืม ไม่ได้ เออ อืม
เอ่อคุณชายสองหมูกรอบอะไรเงี้ยเอาเลยตามสบายเลยตามสบายเลยตามสบายเลย
ได้ อ่า อ่า
แต่ห้ามใช้ชื่ออาร์ต พศุตม์ขายแค่นั้นเองไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ พี่แล้วมีคนมาขอซื้อแฟรนไชส์เยอะไหม
มีเยอะมากแต่ไม่ขาย
ทำไมไม่ขายพี่
ไม่ขายเพราะว่าเราคุมคุณภาพไม่ได้คนพังธุรกิจเพราะแฟรนไชส์มาเยอะมากละ
ครับอืม
เขาไม่ได้ละเอียดเหมือนที่แบบเราทำเราทอดทอดหมูกรอบไม่ง่ายนะเห็นทอดแบบเนี้ยกว่าจะศึกษาได้นี่สองเกือบสองปีนะกว่าจะทำได้ทุกวันนี้
อืม อ่าฮะ ครับพี่ขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับพี่
ลองลองชิมสักชิ้นหนึ่งก่อนลองชิมสักชิ้นหนึ่งก่อน
นี่นะครับคุณชายหมูกรอบนะครับ อุ่นร้อนๆนะครับนี่เนื้อดูเนื้อตรงกลางเป็นมันแทรกข้างบนมันกรอบๆนี่นี่นี่
แต่ เดี๋ยวขอชิมก่อน ขอเทสก่อน
แล้วผมอยากรู้ว่าทำไมเนื้อหมูกรอบพี่อ่ะข้างล่างอ่ะ มันเปื่อย
มันก็เหมือน คล้ายๆ overcook นิดๆอ่ะการทำให้มันเหมือนตุ๋นน่ะนี่ประมาณนั้น
มีคนมาซื้อสูตรขายไหมซื้อสูตรไม่เอาแฟรนไชส์ไม่เอาชื่อคุณชายด้วย
จะเปิดสอนอยู่เร็วๆนี้
เอ้ยดีนะครับใครอยากได้วิชาชีพนะครับ
นี่ นี่เนี่ยเนี่ยสองร้อย
อ่ะมาอันนี้อุ่นอีกแบบหนึ่งอุ่นจากหม้อลมร้อนเจ็ดนาทีอ่ะดูซิว่าความแตกต่างเป็นไง
อุ่นอุ่น นี่หม้อลมร้อน โอ้ยร้อนร้อนร้อน
อร่อย
อ่านี่
อืม หม้อลมร้อนก็สู้ได้นะ
ดูได้
อืมแต่ผมชอบกระทะ
นี่ ใช่กระทะกระทะมันจะมีความฉ่ำของน้ำมันเข้ามาแทรกนี่
มากกว่า อ่าถูกต้อง ดู นี่ครับ
นี่เห็นไหม
นี่นะครับ
อ่ะฝั่งฝั่งนี้กระทะฝั่งนี้อารมณ์ร้อนอ่ะประมาณนี้
นี่หม้อลมร้อน นะครับย้ำนะครับเป็นหมูกรอบที่อร่อยที่สุดที่หนึ่งเลยอะที่ผมเคยกินนะครับคุณชายหมูกรอบ
พอ พอ